อย่างที่เรารู้กันดี เครื่องยนต์สันดาปปกติ หรือ ICE นั้นส่งผลกระทบโดยตรงต่อสิ่งแวดล้อม เนื่องจากรถเครื่องยนต์สันดาปมีการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ และปล่อยออกมาทางท่อไอเสีย ปล่อยคาร์บอนและสารมลพิษอื่น ๆ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่ก่อให้เกิดปัญหาภาวะโลกร้อน เมื่อคุณเปลี่ยนมาใช้ยานยนต์มลพิษต่ำ คุณอยากรู้ไหมว่า คุณได้ลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกไปเท่าไหร่ ช่วยโลกไปได้มากน้อยแค่ไหน ขอแนะนำ Platform SDG และ EV Climate Credit คือดิจิทัล Platform ที่ช่วยในการติดตามและรายงานผลของผลกระทบที่สามารถตรวจวัดได้จากการใช้ยานยนต์มลพิษต่ำ เมื่อเปรียบเทียบกับยานยนต์สันดาปภายใน SDG and EV Climate Credit Platform มีจุดมุ่งหมายในการคำนวณการลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่มาจากการใช้ยานยนต์มลพิษต่ำ ซึ่งยานยนต์มลพิษต่ำนั้นได้แก่ ยานยนต์ไฮบริด ยานยนต์ปลั๊กอินไฮบริด ยานยนต์แบตเตอรี่ และยานยนต์ที่ใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจน SDG และ EV Climate Credit จะมีการตรวจวัดจากระยะทางการเดินรถ การใช้พลังงานไฟฟ้า การใช้พลังงานเชื้อเพลิง และสามารถรายงานผล การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ผลการสนับสนุนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน และสามารถประมาณการการประหยัดค่าใช้จ่ายได้ การใช้งาน SDG and EV Climate Credit Platform นั้นง่ายและไม่ซับซ้อน เมื่อ User สมัครเข้าร่วม Platform ตั้งค่าข้อมูลองค์กร พร้อมกับตั้งค่าข้อมูลทั่วไปของยานยนต์ อันได้แก่ จำนวนยานยนต์ แบรนด์และรุ่นยานยนต์ ระยะทางตามมาตรวัด กรอกข้อมูลยานยนต์ที่ต้องการจะตรวจวัด รวมถึงข้อมูลภายในองค์กร หลังจากนั้น User ทำการเก็บข้อมูล ระยะทางการเดินรถตามมาตรวัด ปริมาณการใช้ไฟฟ้า และชนิดของแหล่งไฟฟ้าที่ชาร์จ ชนิดและปริมาณการใช้เชื้อเพลิง Platform จะทำการคำนวณผลอัตโนมัติ ซึ่งเป็นวิธีการคำนวณตามระเบียบวิธีสากล คำนวณจากฐานข้อมูลรถยนต์ และค่าสัมประสิทธิ์การปล่อยก๊าซเรือนกระจก การรายงานผลจะถูกแสดงผ่านแดชบอร์ด ซึ่งได้แก่ ข้อมูลการลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่องค์กรสามารถลดได้ การลดการปลดปล่อยมลพิษอื่น ๆ ค่าใช้จ่ายด้านพลังงานที่ลดลง และข้อมูลด้านความยั่งยืนขององค์กร ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ ผู้ใช้จะได้ Climate Credit ที่สะท้อนถึงปริมาณการลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ได้ โดยผู้ใช้สามารถนำไปต่อยอดเพื่อพัฒนาเป็นคาร์บอนเครดิตตามเงื่อนไขของมาตรฐานต่างๆ และซื้อขายกันได้ในอนาคต ซึ่งเป็นแรงจูงใจในการใช้ยานยนต์มลพิษต่ำภายในประเทศ นอกจากนั้นยังสามารถรายงานข้อมูลความยั่งยืนขององค์กรในเชิงสังคม สิ่งแวดล้อม และเศรษฐกิจ การกำกับดูแลธรรมาภิบาลในองค์กรได้อีกด้วย ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายความยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ เช่น SDG 3 การมีสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี SDG 5 ข้อมูลการจ้างงานและส่งเสริมความเท่าเทียมทางเพศ SDG 7 ค่าใช้จ่ายด้านพลังงานที่ลดลง SDG 13 การรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เมื่อการหันมาใช้ยานยนต์มลพิษต่ำคือการช่วยโลกอีกทางหนึ่ง SDG and EV Climate Credit Platform ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราสามารถมีส่วนร่วมในการช่วยให้ข้อมูล เพื่อให้ทราบถึงความสามารถในการลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับอนาคตของพวกเราให้มุ่งไปสู่การพัฒนาที่ตอบโจทย์และยั่งยืน โครงการสนับสนุนการบรรลุเป้าหมาย NDC ของประเทศ ผ่านการใช้ยานยนต์ไฟฟ้า